ส่วนเรื่องของฟืนไฟก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ ต้องดูอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราว่าอันไหนที่มันเก่ามันทรุดโทรม
ครับ
จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ล่าสุดมีเหตุไฟไหม้อาคารเรียน ซึ่งเป็นอาคารไม้สองชั้นของโรงเรียนวัดเตาปูนที่หมู่หกตำบลเตาปูนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีปรากฏว่าเสียหายเกือบทั้งหลังค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะ เพราะว่าไฟเนี่ยลุกไหม้อาคารไม้ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนี่ค่ะ ไฟเนี่ยโหมรุนแรงเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นอาคารเรียนชั้นอนุบาล แล้วก็ชั้นป หนึ่ง รวมถึงป สอง ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นอาคารไม้เก่าสร้างมานานกว่า สามสิบห้า ปี เนื่องจากว่าเป็นอาคารไม้ก็เลยเป็นเชื้อไฟอย่างดี ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ต้องระดมรถดับเพลิงถึง หก คัน ช่วยกันฉีดน้ำสกัด ไม่ให้ไฟลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง จึงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่าอาคารเสียหายเกือบทั้งหลังอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เอกสาร สื่ออุปกรณ์การเรียนบางส่วนก็เสียหายไปหมดด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ว่าก็ยังต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนในวันนี้ มูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้ค่ะ